กราบสบายดีเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle with Thanongsack เนาะ อยู่กับข้าพเจ้า ธนงศักดิ์ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสุทุกคน ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศ เป็นใดสบายดีบ่ทุกคน สภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นใด อากาศฮ้อนบ่ หรือว่าอากาศเย็นทุกคน ซึ่งว่าอยู่ สปป ลาวเนาะ นครหลวงพระบางเนาะทุกคนเนาะ อากาศยังเย็นอยู่เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลมเนาะทุกคนเนาะ ลม มื้อวาน มื้อก่อนนะฝนตกทุกคนเนาะ จั่งใดก็ตามเนาะทุกคนเนาะ อากาศแปรปรวนจั่งซี้เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงก็เป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่าย จั่งใดก็ตามรักษาสุขภาพหมดทุกสู่ทุกคนเนาะทุกคนเนาะ โอเคนะทุกคน สำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ทุกคน ยังบ่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเอง และทุกคน สำหรับมื้อนี้ข้าพเจ้าไปเห็นคลิปหนึ่งเนาะทุกคน ก็เกิดคำถามเนาะ เพราะว่ามีพี่หลายคนเนาะ เพิ่นก็ตั้งข้อสงสัยเนาะทุกคนเนาะว่า เป็นหยังคนไทยน่ะไปพักผ่อน หรือว่าไปพักบ้านเฮือนประชาชน หรือว่าพี่น้องอยู่ลาวบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ส่วนมื้อนี้เฮาสิมาตอบกันเนาะ ก่อนอื่นเนาะทุกคนเนาะ ก็ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ได้ออกยามเนาะทุกคนเนาะ ได้ออกยาม ก็ยังบ่ได้ถ่ายเสื้อเทื่อเนาะ ก็เลยมาอัดคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าก่อนอื่นก็ขออนุญาตเจ้าของช่องเนาะ ซึ่งว่าข้าพเจ้าไปเห็นคลิปนี้ทุกคน เป็นคลิปจากช่องนุ่นสาวลาวเนาะทุกคนเนาะ ข้าพเจ้าจะเอาคลิปวิดีโอลาวขึ้นเนาะ ถ้าคนอยากเบิ่งคลิปเต็มๆเนาะ ข้าพเจ้าจะปักหมุดอยู่ลุ่มคลิปเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าช่องนุ่นสาวลาวเนาะทุกคนเนาะ ไปติดตามลาวได้เนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าสาวนุ่นนี่เนาะ เพิ่นบอก เพิ่นเขียนแคปชั่นวิดีโอว่าทุกคน สาวลาวจะโดนจับใหมเนี่ยนะฮะ นอนบ้านคนไทยครั้งแรกนะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าคนลาวไปนอนอยู่ไทยนี่สิโดนจับบ่เนาะ คือข่าวหลายๆแหล่งเนาะ ที่แบบคนไทยมาลาวแบบถูกเจ้าหน้าที่เนาะ แบบว่าปรับใหมเนาะ เป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเว้ากันเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน ก่อนสิไปเว้ากันเนาะ มื้อนี้ก่อนสิไปเบิ่งคลิปเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าไปอ่านคอมเมนต์อยู่ท้ายคลิปเนาะ เฮามาเว้ากันหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ข้าพเจ้าก็เป็นคนลาวเนาะ ที่อยู่ในเขตชนบทบ้านนอกเนาะ ก็ถามว่ามีคนไทยแบบมานอนอยู่บ้านข้าพเจ้าบ่เนาะ เคยมีบ่เนาะ ก็เคยมีเนาะทุกคนเนาะ แต่กรณีที่เขาเจ้ามาในกรณีที่แบบว่าคนไทยมาเฮ็ดบุญเนาะ สอง คนไทยมาแบบว่าแต่งงานกับสาวลาวนะทุกคน แต่งงานสาวลาวแล้วมาพักอยู่ประเทศไทย เอ้ย มาพักอยู่ลาวจั่งซี้นะ อยู่หมู่บ้านของข้าพเจ้า แต่ก็บ่ได้มีแบบว่าสิมีการแจ้งเจ้าหน้าที่บ่ หรือว่านายบ้านบ่ แล้วก็จะบ่มีการปรับใหมเลยทุกคนเนาะ เขาเจ้าก็มาพักตามปกติเลยเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่เห็นแบบว่าเคสที่แบบคนไทยแบบมาเที่ยวเนาะ แบบว่ามาพัก ข้าพเจ้าคิดว่าแล้วแต่หมู่บ้านทุกคน แล้วแต่หมู่บ้าน เป็นหยังเพิ่นจึงเฮ็ดแบบซั่นนะ โดยที่ข้าพเจ้าเข้าใจเนาะ ถ้าว่าตอบผิดหรือว่าหยังก็ขออภัยนะทุกคนเนาะ ตามที่ข้าพเจ้าฮู้มาบอกว่าเพิ่นว่า หนึ่งเนาะ เพื่อความปลอดภัยเนาะของประชาชนเนาะ สองเนาะ สองเนี่ยคือ สามารถไปแจ้ง คือแบบบ่ว่าจะเป็นแต่คนไทยทุกคน คือแบบต่างประเทศเนาะที่เข้ามา หรือว่าไปนอนเฮือนหมู่บ้านประชาชนจั่งซี้นะ เขาเจ้าย้านแบบถ้าว่าเกิดหยังขึ้นเนาะ และมันสิมีปัญหากับครอบครัวเนาะ แต่ว่าต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนจั่งซี้นะเนาะ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่า เจ้ามาหยัง มาหยัง แล้วเขาเจ้ารับรู้แล้วจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็จะปล่อยเนาะ แต่ว่าข้าพเจ้าบ่มั่นใจว่า กรณีเคสที่แบบเห็นหลายๆเนาะ ตามโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆ ที่เพิ่นแชร์เนาะว่ามีเจ้าหน้าที่ไปเอาเงินจั่งซี้นะ ข้าพเจ้าคิดว่า โดยความคิดส่วนตัวนะ ข้าพเจ้าคิดว่าถ้าว่าแจ้งเพิ่น บอกเพิ่นว่าสิมาพักเฮือนผู้นี้เนาะ เอาคนที่แบบเป็นพยาน คล้ายๆ สมมุติว่าข้าพเจ้าเนาะ พาหมู่มาจั่งซี้นะ เป็นคนไทยเนาะ มาอยู่ลาว มาพักหั้นนะ ข้าพเจ้าก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าสิเอาหมู่มาเด้อ ก็อาจจะโอเค ก็อาจจะบ่มีปัญหาหยังทุกคน ข้าพเจ้าคิดว่าได้ คันว่ามาปุ๊บ แล้วไปนอนปั๊บ ทั้งที่แบบขอนอนบ่ หรือว่า อันนี้อาจจะมีปัญหาหน่อยหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยเนาะ สมมุติว่าเฮาบ่รู้จักกันนะทุกคน อันนี้อาจจะเป็นเคสกรณีที่แบบว่าบ่รู้จักกันแล้วมานอนจั่งซี้นะ แต่ถ้าว่าคนลาวใจดีให้นอนบ่ ให้นอนทุกคน ให้นอน แต่ว่าประเด็นคือย้านมันเกิดอิหยังขึ้นนะ แต่ว่าต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ ทุกคน เว้าหลายอย่าห่างเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันเนาะทุกคน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้นุ่นกะอยู่ที่เชียงราย ก็คือนุ่นมาฮอดเซี่ยงไฮ้แล้วเนาะพี่น้อง ก็คือมาฮอดอยู่คิวรถนี่แหละ แล้วก็ถ้าคนปริศนาเนาะสิมาฮับเฮา ก็คือเพิ่นหั้นตั้งใจว่าสิไปฮับอยู่ด่านแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็คาเวียกหั้นแหละ ไปเวียกหลายแนวแด่ อีกอย่างก็เพิ่นอยู่ไกลเนาะ บ้านเพิ่นหั้นมันอยู่เชียงรายนี่ แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ลำปางพุ้น แล้วก็ก่อนสิมาฮอดพี้ก็มันก็บ่แม่นของง่ายเนาะ มันก็ผ่านหลายแขวงหั้นนะ ก็คือตอนนี้นุ่นมาฮอดนี่ก็กระเป๋ามารุมตุ้มตาม คือนุ่น คือสภาพพี่น้องเห็นนี่แหละ กระเป๋าสองหน่วยเนาะ แบบเต็มๆเลย ยัดเนาะ เป็นสามหน่วยของตากล้องเป้กะบ่มีหยังเอามาต้อนเนาะ ก็คือนุ่นซื้อไข่แผ่นจากฝั่งลาวเนาะมาต้อน มีแต่ส่ำนี้แหละของต้อนเนาะ เพราะว่าสิเอามาหลายก็คือตอนเฮาผ่านด่าน ถ้าว่ามันอยู่ใกล้ๆมันก็โอเคอยู่ แต่ว่าอันนี้อู้ไกลเนาะ แล้วเฮาจิมาก็มันสองบ่อนหั้นนะ ติวเครื่องแด่ ก่อนที่ไปขึ้นรถไปหยังหั้นนะ มันยุ่งยาก ก็เลยแบบเอาแนวเบาๆ มื้อหน้าคันไปเล่นอยู่บ้านเฮา คันอยากเอาเมือก็อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็คือมื้อนี้หั้นเพิ่นสิมาฮับเฮาหั้น เฮาสิไปกินข้าวกินน้ำ แล้วก็นอนพักอยู่เฮือนเพิ่นเลยเนาะ แบบสบายใจเลย ก็คือมีหลายๆคนเนาะบอกนุ่นว่า ถ้าเวลามาเที่ยวไทยหั้นนะ ก็นอนอยู่ไสก็ได้ กินอยู่ไสก็ได้ แบบเที่ยวแบบสบายใจไปเลยหั้นนะ มื้อนี้ก็สิลองไปนอนเบิ่งเนาะ สิไปนอนอยู่เฮือนคนไทยลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของนุ่น แล้วก็เป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ใหม่ๆเนาะ ก็คือตอนนี้ระหว่างที่นั่งท่าก็คือแบบ เพิ่นก็ถามว่ามันคิวใหม่บ่คิวเก่าเพราะว่าจะมีสองคิวเนาะสองบอนหั้นนะแต่ว่านุ่นก็ได้ไปถามเพิ่นอะเขาเจ้า อยู่ห้องน้ำบอนเขาเจ้าเข้าห้องน้ำแล้วเขาเจ้าเก็บเงินหั้นนะก็เลยแบบเพิ่นว่ามันคิวเก่าเนาะบอนนุ่นแวนี่ก็ โอเคนุ่นก็ได้ทักบอกแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็จะมารับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าแม่นไผเนาะพี่น้อง หน้าตาเป็นจังไดอะนะ <laughs> เพราะว่านุ่นให้ฮู้แล้วแต่ว่านุ่นอยากให้ทุกคนฮู้ไปพร้อมๆกับนุ่นนุ่นฮู้แต่อยู่ ในโทรศัพท์นุ่นก็บ่เคยเห็นตัวจริงคือกันเนาะเฮาต้องไปลุ้นนำพร้อมๆกันแม่นบ่ <laughs> ตอนนี้เนาะก็คือเอื้อยเพิ่นมาฮอดแล้วแต่ว่าเพิ่นอยู่ทางหน้าพุ่นเนาะเพิ่นบ่ได้เข้ามาในพี่ เพราะว่า เข้ามาในพี่มันจะบ่มีบ่อนจอดรถหั้นน่ะมันยากบ่อนจอดรถก็เลยแบบสิได้ย่างออกไปนอกพุ่นเนาะ อยู่ต่อหน้าเซเว่นพุ่นว่ะเดี๋ยวไปซอกเบิ่งก่อน โอ้โหเขาขายของเยอะมาก <laughs> มืดเลยโลซอกแบบนี้ เมื่อกี้เห็นตำรวจแถวนี้ไล่ๆเขาเห็นอย่าง นู่นข้างนอกเลย นี่คงไม่ใช่อ่ะโอ้วันนี้มันมีบอลเขาย่างลิ้นในนี่ถนนคนเดินในนี่ <laughs> โอ้โห มากันเนี่ยเลยสบายดี <laughs> โอ้โห ได้บอกไปทางหน้านี่ โหคุณไปอันกรุงเทพนะโอ้ไปทางพุ่น ใส่ข้างหลังได้บ่ เครื่องนี่ใส่ข้างหลังเลย เพราะว่าหลายไก่ นี่ตอนนี้คือพี่น้องเฮากะ มาฮอดเฮือนของ เจ้าของบ้านนั่นแหละ <laughs> เพราะว่า บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้ หากันมาฮอดเดี๋ยวนี้อะนะนี่เบิ่งเนาะว่า มืดค่ำส่ำใด มืดกึบเลยเนาะเฮาก็หากันมาฮอดเฮือนเดี๋ยวจะเข้าไปในเฮือนเจ้าของเฮือนอยู่ในเฮือนพุ่นแหละ นี่ โอ้โห
ใจดี
<laughs>
บ่แล้วบ่ได้ซื้อเครื่องท้องจ้ะ
บ่เป็นหยัง มาฮอดกัน
เป็นบ้านย่า หลังนั้นเป็นเรือนย่า
อ้าวอยู่มากันนี่เลย
เนี่ยอยู่คุ้มเดียวกันอันนี้ก็เป็นเรือนป้า
อ๋อ
อยู่คุ้มเดียวกัน
อยู่คุ้มเดียวกันเลย โอ้ วันนี้เราจะกางเต็นท์ไหนนอนหั่น
ค่ะ ให้นอนเต็นท์เนาะมื้อนี้
คิดว่าอยู่หน้าเฮือนเลยบ่แม่นน่ะ อยู่ในเฮือนอยู่แต่ว่ายังกางเต็นท์
มีกางเต็นท์อยู่ในเรือนบ่ได้มีมุ้ง ເພາະປົກກະຕິມັນເຕັນແບບນີ້ຄ່ະ ນ້ອງນຸ່ນ ທີ່ວ່າຊວນນ້ອງນຸ່ນມາ ປົກກະຕິຊິໃຫ້ນອນອັນຫ້ອງນັ້ນເດ້ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນຢູ່ນັ້ນນະ.
ໂດຍພີ່ນ້ອງ ຄືຕອນນີ້ນຸ່ນກະມາຮອດເຮືອນເອື້ອຍເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ແລ້ວກະຜົວເພິ່ນກະກຳລັງແບບກາງເຕັນ. <laughs> ດຽວໃຫ້ເອື້ອຍແນະນຳຊື່ກ່ອນວ່າແບບເອື້ອຍເປັນ ເອື້ອຍຊື່ຫຍັງ ຢູ່ໃສ ຢູ່ບ້ານໃດຫັ້ນນະ ຢູ່ລາວເຮົາຫັ້ນນະ.
ອໍ ເອື້ອຍຊື່ດາວ ຢູ່ບ້ານໂນນສະຫວັນ ເມືອງຊະນະຄາມ ແຂວງວຽງຈັນ.
ໂອ້ ໄກເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຄືເພິ່ນມາແຕ່ງງານນຳຄົນໄທເນາະ ຢູ່ທີ່ຊຽງລາຍເນາະ. ກໍຄືແບບເພິ່ນກໍມາປຸກເຮືອນປຸກຫຍັງຢູ່ພີ້ ແລ້ວກະມື້ນີ້ອັນເຮົາມາຮອດອັນເຮືອນແບບວ່າຄົນໄທແບບນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍກໍເປັນຄົນລາວຢູ່ ແຕ່ວ່າຜົວເອື້ອຍເປັນຄົນໄທ ເອື້ອຍມາຢູ່ພີ້ຫັ້ນນະ. ສົມມຸດວ່າເຮົາເປັນຄົນລາວແບບນີ້ ເຮົາຊິມານອນເຮືອນນີ້ບໍ່
ໄດ້ ນອນແບບບໍ່ມີບັນຫາຫຍັງ ແລ້ວກໍບໍ່ມີແບບ ບໍ່ມີກອງຫຼອນມີ <laughs> ເອົາ ອັນນີ້ເລື່ອງຈິງ ບໍ່ມີກອງຫຼອນມີຫຍັງມາຄຸບ ແບບຢູ່ແບບສະບາຍໃຈໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາມາຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ເຮົາມາພາສປອດ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢ້ານຫຍັງ.
ຄິດວ່າ ຄັນສົມມຸດວ່າເຮົາມານອນແບບນີ້ ໜ້າຈະແບບມີຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານບໍ່ ມີອັນນີ້ອັນນັ້ນ ແບບມາກວນ ບໍ່ມີ?
ບໍ່ໄດ້ຂໍ ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ແບບ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມາກວນຫຍັງ ປົກກະຕິພໍ່ແມ່ມາຢູ່ນີ້ແບບ 2 ເດືອນ ເພິ່ນບໍ່ມີໃຜມາຫ້າມ.
ອໍ
ໂອເຄກັບບ້ານເຮົາຢູ່.
ກໍຖືວ່າແບບເຮົາຢູ່ເປັນກັນເອງເລີຍ ແບບວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ສົນໃຈໃຜແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຢູ່ແບບຢູ່ໃຜຢູ່ມັນ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາຫຍຸ້ງວຸ່ນວາຍນຳ.
ກໍຖືວ່າແບບໂອເຄໄດ້ແບບນີ້ ຄືຕອນແລກໆມາແລ້ວນຸ່ນກໍຕົກໃຈຄືກັນ ເພາະວ່າມີຫຼາຍຄົນຄອມເມັນມາບອກນຸ່ນວ່າ ຄັນວ່າມາໄທນອນໃສກໍໄດ້ ກິນຢູ່ໃສກໍໄດ້ ແບບວ່າມັນສະບາຍອົກສະບາຍໃຈຫັ້ນນະ. ແມ່ນ ແຕ່ວ່ານຸ່ນກໍບໍ່ແນ່ໃຈວ່າມັນຊິເປັນແນວນັ້ນບໍ່ ນຸ່ນກໍເລີຍແບບລອງມາເບິ່ງ ມາສຳຜັດດ້ວຍຕົວເອງວ່າ ນຸ່ນຊິມາພີ້ແລ້ວນຸ່ນກໍຊິນອນໄດ້ບໍ່ ເພາະວ່າອັນເຮົາກໍຢ້ານຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍມາ
ນອນໄດ້ ບໍ່ມີບັນຫາຫຍັງ ແບບບໍ່ມີໃຜມາລົບກວນມາຫຍັງເຮົາເລີຍ.
ຕອນນີ້ຄືອັນເອື້ອຍຢູ່ເຮືອນນີ້ຢູ່ນຳໃຜ ຢູ່ຫຼາຍຄົນບໍ່?
ຢູ່ສອງຜົວເມຍ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ຫຼາຍຄົນ ຢູ່ແບບສີ່ຄົນ ແມ່ລູກ ແມ່ກໍລວມກັບຜົວ <laughs> ແຕ່ຊ່ວງນີ້ພໍ່ແມ່ມາຢາມ ນ້ອງນຸ່ນເຫັນນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່.
ເອົ້າ ພໍ່ແມ່ຂີ່ລົດຕັ້ງແຕ່ຢູ່ລາວມາເລີຍຫວາ?
ແມ່ນ ຂີ່ລົດແຕ່ລາວມາ <laughs> ລົດລາວມາທຸກຄົນ.
ເອົາລົດລາວມາເລີຍ.
ແມ່ນ ເອົາລົດລາວມາ.
ຄິດວ່າແມ່ນ
ແຕ່ລະເດືອນຊິໄດ້ໄປວົນຢູ່ຫ້ວຍຊາຍ.
ອໍ
ຢູ່ຊຽງຂອງ.
ໄປຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ໄປຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນ ເອົາລົດລາວໄປ.
ແມ່ນ.
ອໍ
ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ ເອົາໄປກະສະດວກສະບາຍຢູ່.
ເອີຍ ຄິດຮອດລາວກໍກັບລາວ ມັນຢູ່ໃກ້ໆຊື່ໆ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄກ.
ກໍບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດ.
ກໍຄືເນາະ ທີ່ເຮົາມານີ້ເນາະ ກໍມີເອື້ອຍເພິ່ນຫັ້ນເຄີຍແບບນັດກັນແລ້ວ ອຸ້ຍ ຕົວນ້ອງ
โป้ <laughs>
ປີໂປ້ ກໍຄືແບບເພິ່ນນະເຄີຍນັດກັນແລ້ວກໍຫຼາຍເທື່ອເນາະ ທີ່ແບບເຮົາກໍແຊັດຫຼິ້ນນຳກັນ ແຕ່ວ່າ
ແຊັດຫຼິ້ນນຳ
ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ເຄີຍໄດ້ມາຢາມ ກໍຄັ້ງນີ້ກໍເປັນຄັ້ງແລກເນາະ ທີ່ນຸ່ນກໍລົງມາສຳຜັດບັນຍາກາດຢູ່ໃນຊຽງລາຍແດ່ ແລ້ວກໍຜົວເພິ່ນຫັ້ນນະ ແບບປາກຄືຄົນລາວເປຍ.
ຄົນລາວ ແມ່ນ.
ນຸ່ນບໍ່ຄິດວ່າຊິເປັນຄົນໄທເນາະ ເພາະວ່າຕອນທີ່ແບບວ່າເພິ່ນຊິມາຮັບ ແລ້ວເພິ່ນກໍໄດ້ໂທໂທລະສັບມາຖາມນຸ່ນວ່າ ນຸ່ນຍັງງົງຄືກັນ ເອົ້າ ບໍ່ແມ່ນຄົນໄທຢູ່ອະ <laughs> ແລ້ວກໍລົມໄປ ດຽວຊິໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນເນາະໄປເບິ່ງບ່ອນທີ່ແບບວ່າ
ໃຫ້ນອນແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ບ່ອນເອື້ອຍ ບ່ອນອ້າຍເພິ່ນກາງເຕັນຢູ່ ເພາະວ່າຢູ່ໃນເຮືອນຫັ້ນນະ.
ໃນບ້ານແບບ ຫາກໍແບບແລ້ວມີໃໝ່ນະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງເຂົ້າບ້ານນະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພາະວ່າ
ແລກໆວ່ານ້ອງນຸ່ນມາແລ້ວຊິໃຫ້ນອນອັນຫ້ອງໜຶ່ງ ມີຫ້ອງໜຶ່ງຕ່າງຫາກ ແບບຫ້ອງຮັບແຂກມີຫຍັງນະ ແຕ່ວ່າອັນແມ່ໂທມາກໍເລີຍວ່າ ເທີນອນຫ້ອງນັ້ນນະ.
ໝາບັກໃຫຍ່ເລີຍບໍ່ນີ້ ບໍ່ກັດຫວາ? ດຽວເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນກັນເລີຍເນາະ. <laughs> ເຈົ້າຂອງເຮືອນພານັ່ງຢູ່ນອກດົນ ໜາວ.
ໜາວແມ່ນບໍ່? ໜາວ.
ນີ້
ເຫັນບໍ່? ກາງເຕັນແບບວ່າແບບໃໝ່ເລີຍ <laughs> ມາແບບມານອນບ້ານແຕ່ແບບໄດ້ກາງເຕັນເນາະ.
ກາງເຕັນແບບນີ້ເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງເຂົ້ານະ. ນອນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້. ໂອ້ຍ ຄິດວ່າຊິກາງຢູ່ນອກ ໂອ້ ຄືຊິຄັກສຸດ ຄັນກາງ
ຢູ່ນອກກໍແບບຢ້ານນະ ແບບ
ໂອ້
ຢ້ານ ຢ້ານຜູ້ຢ້ານຄົນຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຢ້ານດອກຜີ.
ນີ້
ໃຫ້ນອນ
ໄດ້ເລີຍນະ.
ມາຢາມກັນເນາະ ປີໜ້າໜ້າຈະມີຫຍັງປ່ຽນແປງນະ ປີນີ້ ມາຢາມກໍດີໃຈແລ້ວນ້ອງນຸ່ນ.
ປີນີ້ຄືຫາປີເລີ່ມຕົ້ນ ແມ່ນ ແນວໃດກໍ
ກໍຊິເລີ່ມມາຢູ່ ເຮົາກໍແບບບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈວ່າຈະມາຢູ່ພີ້ເລີຍນະ ແລກກໍມາເອົາລູກມາເຂົ້າໂຮງຮຽນ ກໍຈຳເປັນໄດ້ມາຢູ່ ກໍຕໍ່ເຕີມໄປເທື່ອລະໜ້ອຍ ເພາະວ່າບໍ່ມີໃຫ້ຢູ່.
ອໍ
ນ້ອງສາວຜົວກໍບໍ່ຢູ່ ມີແຕ່ເຮົາລະ ຢູ່ສອງສາມສີ່ແມ່ລູກ.
ແລ້ວລູກເອື້ອຍເຂົ້າໂຮງຮຽນ ມາເຂົ້າຢູ່ພີ້ເລີຍ?
ເຂົ້າຢູ່ພີ້ ເອົາເຂົ້າຢູ່ພີ້.
ສະດວກເນາະຢູ່ພີ້.
ແມ່ນ ແບບເຂົາກໍແບບຊຸກຍູ້ທຸກຢ່າງເນາະ.
ມັນກໍ
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ເພິ່ນກໍລ້ຽງເຂົ້າລ້ຽງນ້ຳ ລ້ຽງນົມ.
ນີ້ ສະບາຍດີເຈົ້າຂອງເຮືອນ.
ເພິ່ນບໍ່ແມ່ນຄົນໄທເດ້ນີ້ ເພິ່ນຢາກຟັງສຽງ ເປັນສຽງຄົນໄທ.
ອາຍ ອາຍກ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ມື້ໜ້າກໍຊິເຮັດຢູທູບວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ.
ເຮົາມາຮອດເຮືອນກໍຄືແບບແມ່ເພິ່ນແຕ່ງກິນ
ແຕ່ງກິນຖ້າເນາະ.
ແຕ່ງກິນຖ້າ ແຕ່ວ່າ
ແຈ່ວກຸ້ງອັນນີ້ ແຈ່ວກຸ້ງ ອັນນີ້ເປັນແຈ່ວຂະໜຸ່ນບໍ່ວະ ແຈ່ວໝາກໝີ່.
ອໍ ແຈ່ວໝາກໝີ່ນີ້
ສົ້ມຜັກລາວນີ້ ນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນແຈ່ວກຸ້ງອັນນີ້.
ກໍຄືແມ່ແຕ່ງກິນຖ້າ ແຕ່ວ່າເຮົາພາກັນກິນເຂົ້າຢູ່ນອກ. ມີຂອງຕ້ອນ ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ.
ຂອບໃຈຫຼາຍນ້ອງນຸ່ນ.
ຂອງຕ້ອນບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ເພາະວ່າຊິເອົາອີ່ຫຍັງມາ ມັນກໍເພື່ອແບບ
ເປັນຂອງແກ້ມ.
<laughs> มันคือแบบ เฮามามันไกลຫັ້นน่ะ แบบเฮาสิข้ามด่าน แล้วก็ຈາກດ່ານມາ
ແມ່ນ ເພາະວ່າຂີ່ລົດໂດຍສານມາເດ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ລົດປະຈຳທາງມາ.
ຄັນວ່າມັນລົດສ່ວນຕົວມາ ມັນກໍຄືສະບາຍຢູ່ ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ຫັ້ນມັນອອກມາກໍບໍ່
ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນ. <laughs> ດີໃຈສຸດໆທີ່ວ່າມາຢ້ຽມຢາມກັນເນາະ.
ກໍຄືມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາມາຮອດທັງທີ ເຮົາກໍຈະ ດຽວນຸ່ນກະ ບຶດໜຶ່ງນຸ່ນກະຊິໄປອາບນ້ຳ ແລ້ວກະມາກິນເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືຕາມທີ່ເອື້ອຍເພິ່ນກະເຮັດຄລິບມາເນາະ ກະຢາກໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນແບບໄປຄອມເມັນ ຄອມເມັນ ຄັນວ່າຊິລົງ ດຽວຊິລົງຄລິບແລ້ວຊິບອກວ່າ ໂດຍ ຄອມເມັນ ຄັນຜູ້ໃດທີ່ບໍ່ທັນເບິ່ງແບບວ່າຊ່ອງເອື້ອຍເພິ່ນແບບມັນໄວເນາະ ເວລາລາວເວົ້າອາດຈະໄວໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະມີແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນໄປຄອມເມັນ ແລ້ວກະນຸ່ນກະຊິປັກໝຸດເນາະ. ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເຂົ້າໄປຕິດຕາມເອື້ອຍເພິ່ນຄືກັນ ເພາະວ່າເພິ່ນກະກຳລັງເລີ່ມເຮັດ. ຄືນຸ່ນກະອາບນ້ຳແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ປ່ຽນເຄື່ອງປ່ຽນຂອງ ກໍຄືມື້ນີ້ກະດີໃຈຫຼາຍເນາະ ທີ່ແບບນຸ່ນຢູ່ລາວ ແລ້ວກະແບບເຂົ້າມາບໍ່ນຶກວ່າເອື້ອຍເພິ່ນກະຊິຕ້ອນຮັບເຮົາເປັນຢ່າງດີ ແລ້ວກະຮັບເຮົາມານອນຢູ່ເຮືອນເນາະ ເພາະວ່າທຳອິດຫັ້ນເພິ່ນວ່າຊິໄປຮັບຢູ່ດ່ານ ນຸ່ນກໍຄິດວ່າໃກ້ໆເນາະ ຈາກບ້ານເພິ່ນນີ້ໄປດ່ານພຸ້ນກະເກືອບວ່າ 2-3 ຊົ່ວໂມງ ທີ່ຈິງແບບເຂົາເຈົ້າຂັບລົດໄວຢູ່ແລ້ວນະຢູ່ໄທ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຍັງຊິຂັບໄປຮອດພຸ້ນກໍ 2-3 ຊົ່ວໂມງນີ້ ພີ່ນ້ອງຄິດເບິ່ງເນາະວ່າໄກສ່ຳໃດ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຢືນຢັນວ່າຊິໄປຮັບ ແຕ່ຜົວເອື້ອຍເພິ່ນກໍບໍ່ທັນຫັ້ນແຫຼະ ແບບຢູ່ລຳປາງອອກມາມັນໄກເນາະ ແລ້ວອອກມາມັນກໍຮອດເຮືອນກໍແລງຫັ້ນນະ ປະມານນີ້. ແຕ່ວ່ານຸ່ນກໍຂີ່ລົດມາເອງກໍໄດ້ ແບບຊິວໆ ລົດເບິ່ງບັນຍາກາດໃນການເດີນທາງຂອງເຮົາ ຖືວ່າເປັນປະສົບການໃໝ່ນະ. ແລ້ວມື້ນີ້ຄືເປັນປະສົບການອັນໜຶ່ງ ແລະກະເປັນປະສົບການແລກຂອງນຸ່ນທີ່ນຸ່ນຈະມານອນບ້ານຄົນໄທເນາະ ໂດຍທີ່ບໍ່ໄດ້ໄປແຈ້ງກັບນາຍບ້ານ ຫຼືວ່າຄົນໃດໆເລີຍ ແບບອຳນາດການປົກຄອງບ້ານຈັ່ງຊີ້ນະ ຄືມານອນແບບເຮົາເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນເລີຍ. ມາຮອດເຮືອນຄືເພິ່ນກໍກຽມບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນ ແລ້ວກໍກຽມແນວຢູ່ແນວກິນ ແບບຕັ້ງໃຈໃຫ້ເຮົາຫັ້ນນະ ມາກິນເຂົ້າ ແລ້ວກໍມາພັກມານອນຢູ່ນີ້ເລີຍຫັ້ນນະ. ທຳອິດເນາະ ຕອນນັ້ນນຸ່ນເດີນທາງເນາະ ກໍຄືເອື້ອຍເພິ່ນຫັ້ນຊວນມານອນບ້ານຄົນໄທຢູ່ແລ້ວນັ້ນນະ ແຕ່ວ່ານຸ່ນກໍແບບໜຶ່ງມາກໍຢ້ານ ສອງມາເກງໃຈເນາະ ແລ້ວກໍວ່າເຮົາຊິມານອນມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍເພິ່ນກໍວ່າມັນບໍ່ເປັນຫຍັງ ມານອນແບບໄດ້ແບບສະບາຍໃຈເລີຍຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່ານຸ່ນກໍຄິດຢູ່ແບບຢ້ານມີບັນຫານະ ເພາະວ່າເຮົາກໍເປັນຄົນລາວເນາະ ຊິມານອນບ້ານຄົນໄທ ຢ້ານມັນຊິແບບ ມີຫຍັງບໍ່ຫັ້ນນະ ແບບເຮົາກໍຢ້ານຄວາມວຸ່ນວາຍແດ່ ຢ້ານເລື່ອງຊິຕາມມາທາງຫຼັງເຮົາແດ່ຫັ້ນນະ ຫຼາຍແນວ. ແຕ່ວ່ານຸ່ນກໍໄດ້ຕັດສິນໃຈ ເພາະວ່ານຸ່ນຟັງຄວາມ FC ຫຼາຍໆຄົນຫັ້ນທີ່ຄອມເມັນນຸ່ນແດ່ ແລ້ວກໍຟັງຄວາມເອື້ອຍເພິ່ນແດ່ ລອງມານອນເບິ່ງໃນຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດ ບາງເທື່ອອາດຈະຕິດໃຈ ແລ້ວກໍຫາທາງມານອນຫຼາຍໆເທື່ອ. <laughs> ກໍຄືມື້ນີ້ມາຮອດ ນຸ່ນກໍໄປອາບນ້ຳ ກໍອາບຢູ່ໃນຫ້ອງເອື້ອຍເພິ່ນຄືກັນ <laughs> ອາບນ້ຳອາບໃນ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຄືເພິ່ນຕ້ອນຮັບເປັນຢ່າງດີ ຄືແບບເຮົາເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນແທ້ໆ ທັງໆທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍຮູ້ຈັກກັນ ເຮົາເຫັນກັນຜ່ານແຕ່ໃນໂທລະສັບໃນມືຖືຂອງເຮົາ ແຕ່ວ່າເຮົາມາກໍຄືແບບເພິ່ນກໍຕ້ອນຮັບເຮົາຄືພີ່ນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວສິ່ງທີ່ພິເສດທີ່ສຸດກໍຄືແບບຜົວເພິ່ນຫັ້ນນະຕັ້ງໃຈຢູ່ລຳປາງມາເພື່ອມາຮັບເຮົາ ແລ້ວກໍພາເຮົາໄປຫຼິ້ນຢູ່ຊຽງລາຍ ເບິ່ງແມ. ອັນນີ້ນຸ່ນກໍແບບ ມັນເກີນອະ ແບບດີໃຈ ตื้นຕັນໃຈຫຼາຍ ບໍ່ຊ່າງຊິເວົ້າຫຍັງ. ແລ້ວກໍມື້ນີ້ກໍມານອນແບບນີ້ເລີຍ ກາງເຕັນກຽມບ່ອນນອນໃຫ້ເຮົາເນາະ. ບ່ອນນອນກະເພິ່ນຢ້ານແຕ່ຊິບໍ່ອຸ່ນເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານເຮົາຊິໜາວຫັ້ນນະ. ນີ້ ຜ້າຫົ່ມກໍຕັ້ງສອງຜືນ ໜາໆໂລດ. ແຕ່ວ່ານຸ່ນກະຊິໄປນອນບຶດໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກະຈັກຊິເກີດຫຍັງຂຶ້ນກະຍັງບໍ່ຮູ້ ເພາະວ່າເຮົາກະຢ້ານໆຢູ່ ບາງເທື່ອນອນຕາມນອນກອງຫຼອນມາປຸບ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຍ້າຍບ່ອນນອນ. ຄິດຫຼາຍແຮງ ເພາະວ່າ <laughs> ລອງເບິ່ງວ່າມື້ນີ້ນຸ່ນຊິນອນຫຼັບຝັນດີຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຊິມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນເນາະ. ດຽວຄັນວ່າມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນ ນຸ່ນກໍຊິເອົາມາເລົ່າສູ່ພີ່ນ້ອງຟັງ. ຄັນນຸ່ນນອນຫຼັບຝັນດີ ນຸ່ນກໍແບບໂລ່ງໃຈໄປເລີຍເນາະ. ຖືວ່າຄລິບນີ້ນຸ່ນກໍຊິໄດ້ປິດພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບນີ້ຈົນຈົບ ແລະ ຄອມເມັນໃຫ້ນຸ່ນກັບຕາກ້ອງຕະຫຼອດມາເນາະ. ຂອບໃຈ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ຊິເຂົ້າໄປນອນແລ້ວ. ອຸ້ຍ ນອນກັນເດີ.
ເປັນໃດທຸກຄົນ ເຊິ່ງວ່າເບິ່ງຄລິບຈົບໄປແລ້ວເນາະ ເຊິ່ງວ່າເບິ່ງໄປຍິ້ມໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຊິ່ງໜ້າຮັກຫຼາຍເນາະ. ເຊິ່ງວ່າເອື້ອຍລາວກໍເປັນຄົນລາວເນາະ ໄປແຕ່ງງານກັບຄົນໄທ ລາວກໍຕ້ອນຮັບເນາະ ນ້ອງນຸ່ນເນາະ ຢ່າງດີເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງວ່າສາວລາວເນາະ ໄປພັກຢູ່ພຸ້ນກໍປອດໄພເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍບໍ່ມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນເນາະ. ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາຈະມາອ່ານຄວາມຄິດເຫັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ວ່າຊິເປັນແນວໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພິ່ນບອກວ່າ ที่ไทยสบายมาก นอนที่ไหนก็ได้หมดเลยนะฮะ ยิ่งถ้ามีคนไทยต้อนรับยิ่งสบายนะฮะ ไม่มีใครมาวุ่นวายแน่นอนนะครับผม ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ไม่ทำอะไรผิดกฎหมายนะฮะ อยู่ไหนไปไหนทำอะไรก็ตามใจเลย ອັນນີ້ກໍຖືກນະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຄືແບບ ຄືຕ່າງປະເທດໄປ ไปเที่ยวเนาะ เขาบ่ได้ไปผิดกฎหมายซี้นะ เขาอยากเฮ็ดหยังก็ได้เลย ตามสบายเลยนะทุกคน แม่นว่าสิไปจับหรือไปหยังเนาะ มันคือข้าพเจ้าเห็นอยู่ต่างประเทศเนาะ เขาบ่สิสนเนาะ ขอแต่ว่าเจ้าบ่ผิดกฎหมายเนาะ เจ้าสามารถอยู่ไสก็ได้เนาะ ไปเที่ยวไสก็ได้ แต่ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เนาะ เพราะว่าสมมุติว่าจะไปพักเนาะ ก็จะมีแบบ เอิ้นว่ามีผู้ฮับอยู่เนาะ บอกว่ามีคนนี้มาพักอาศัยนำเด้อซี้นะ มีแต่แจ้งซื่อๆ แต่ว่าเขาเจ้าก็จะบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า เมืองไทยมีสิทธิเสรีภาพ ถ้าไม่ทำความเดือดร้อนนะฮะ ไม่ความเดือดร้อนให้ใคร ไม่ทำผิดกฎหมาย ตำรวจก็จะไม่จับนะครับผม ความคิดเห็นถัดมานะ บอกว่า คนลาวมาเที่ยวเมืองไทยจะไปนอนบ้านใครก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวใดๆ ทั้งนั้นนะฮะ ขอให้เข้าไปอย่างถูกกฎหมาย อยู่ในเมืองไทยมีเที่ยวได้อย่างมีความสุขนะครับผม ข้าพเจ้าก็เคยไปเที่ยวไทยเนาะ แต่ว่ายังบ่เคยไปนอนเฮือนไผจักเทื่อเนาะทุกคน ก็อยากไปลอง <laughs> ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ เพราะว่าแน่นอนเนาะ คันว่าไปเพิ่นก็คือสิต้อนรับเนาะทุกคนเนาะ ก็เห็นพี่ไทยคนเนาะ เพิ่นก็ว่ามาเที่ยวนะ ต้อนรับอิหยังประมาณนี้ ข้าพเจ้าก็ยังบ่เคยไปนอนจักเทื่อ อยากฮู้ว่าบรรยากาศเนาะเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะ ถ้ามีโอกาสเนาะได้ไปเที่ยวก็หวังว่าสิมีผู้ต้อนรับเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เขาว่าบ่ต้อนรับก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าสิไปเช่าโฮสเทล หรือว่าบ่อนที่มันถูกๆ อยู่ก่อนเนาะ <laughs> พอได้อยู่หลายมื้อนะทุกคนเนาะ เพราะว่าไปเช่าเป็นโฮมสเตย์หรือว่าเกสต์เฮาส์อาจจะแพงขึ้นเนาะ เฮาอาจจะอยู่ได้น้อยมื้อนะ แต่ว่าเฮาอยากไปหลายมื้อซี้นะเนาะทุกคนเนาะ โอเคนะทุกคน คลิปเฮาจบเพียงเท่านี้ ทุกคนมักกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สบายดี สวัสดีครับ